สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวคุณโจ้เปิดแล้วครับ เพราะว่าหลังจากที่เน็ตบ่มีเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วถ่ายเดี๋ยวอัพลงมืออื่น ครับ อ่า หลังจากที่มีคนแนะนำให้ เจียวหมูดีกว่าได้น้ำมัน เออ ได้น้ำมัน ได้น้ำมันหมูเอาไปทอดปลาทอดหยัง แล้วก็ได้หมูไปกินพร้อม
หมูกรอบ
อ่า
เดี๋ยวได้หลายอย่างนี่หมูกรอบ เมนูได้หลายเมนูครับ
อืม รถยังมา
คนที่มาทางนี้
เออ เพิ่นเอามาจอดซื้อดอกว่า ฮะ เล่นแล้วสิเนี่ย โชว์วงบ่ โอ้ยคนเต็มหมดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีหมองไปแล้ว ร้องซื้อมั้ง
โอ้ลองคือ
โอ้ยก็ได้
สามทุ่มนี้เห็นเลย
สองทุ่ม น้อย
สองทุ่มครึ่ง
ๆเลิกอย่างแต่เวียงแต่เวียนแนวคนมาทันได้นอนอยู่ อือหือนี่ต้มหัวหมูครับ
เอาฝาปิดไป
อันนี้บอแมนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้มาที่นี่
ขอบคุณหลวงพ่อใจดี
ขอบคุณ หลวงพ่อใจดี ครับ
ขอแล้ว
ครับจาก มาซื้อแนวอยู่แนวกิน
เดี๋ยวฝาหมอปิดเลย
ระวังทางเด้อท่าน ครับก็ได้ จัด หมูมาให้ครับ เบิดพอดี พันหนึ่ง น้ำทานาวังบ่เหลือครับ
ใส่เงิน
จินแต่ หมูอย่างเดียวเลย แม่ค้าหมูกันยัดใส่มือดีดีอยู่เอราวัณเนี่ยวะ
มันบอกเป็นเขียงเขียงใหญ่เลยพี่
ใหญ่ใหญ่ สดสดๆหากก็ขาแล้วเนาะโอ้
ส่งโห
อดใจบ่ได้
โอ้พากันไปซักเครื่องแล้ว
อ๋อ
ซักผ้า
ผู้ใด
สองตัวพันไปใส่เครื่องซักเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท
ผู้ใหญ่บ้านเอ้ยอะไรนะ
กำนันกำนัน
แป๊บกัด
เฮ้ยนายกเธอเนาะโอ้กำนันมาจะ รถ
เลื่อน
เลื่อนเลื่อน เลื่อนลง เลื่อนลงเลื่อนขึ้นมา
เลื่อนลงเลื่อนลงหลายตึก
นี่กับข้าวครัวแม่นุ่ยครับ นี่ อันนี้แซ่บอ่ะ แซ่บอ่ะ
ผมนิดนึง
อืม
เรียกแกงหน่อไม้สดออกคมน้อยๆ มันเป็นหน่อไม้บาง
อืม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 
อยู่บ้านผมเต็มอยู่ไปจ่อ ไอ้นี่ไหมน้องไม่หวานอ่ะ
ไอ้มาถึงทางแล้วแบบเนี้ย ถึงทางอะไรเลย
ปลูกไว้ประมาณ ยี่สิบกว่าสามสิบ
อือหืออือหือ
น้อยหวานก็ดีมันใหญ่เลย เป็นที่มันจางจริง
อือหือ
แกงจืดเลยเป็นน้อยหวาน
เค็มถึงใจ นี่อย่างก็ได้ว่าจะเค็ม ถ้าจางจะเรื่อง โมเมนต์ละ
นี่หน่อไม้เพื่อนหลายเด้อ
ป่งดงเดียงดงเดียงเนี่ย เฮ้ยไอเห็นในนั่นเขาส่อมจิ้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 มเนี่ย
อันนี้มีดปลายแหลมแล้ว
ในคลิปอ่ะตัว ห่อเนี้ยสักยันต์เขามาจิ้มเนี่ยป่ะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
มันก็ได้คือกัน
อืม
กดเครื่องอะตื้อ
เนาะโอ้ยคือ
ไอ้พาไปยืนฟังไงนั่นฟังเพิ่นจมกันไอ้ที่ฟังป่ะ เนี่ยไปยืนอยู่ปากซอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองเขาหน้ารถบัส
เพิ่นบอกกันนะ
ไก่เด้
โอ้รถจอดโคตรไกลแต่เพิ่นบอกภาษาเพิ่นละจอดไก่
แล้วเดินขึ้นมออีกเลย
โอ้ จะไงวางเนี่ย ไก่นี่ รถคนมาเต็มแล้วนะ
หาคนก็จอดพุ่นเนาะข้างพุ่นเนาะ ยางมันนี่
จังไรกันเอ๊ะ เอ๊ะจังไร
ทันแล้ว รถบรรยากาศแล้ว
ฮันแนว ฮันแนว
เอออึกแล้ว ขึ้นมาได้เลยเนี่ย
แต่ ปกติเป็นหม่องจอดรถหมอลำพี่น้อง แต่เพิ่นกะแต่อีว่างเดี๋ยวเนาะเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นคิดว่าที่มีหม่องจอด ครับ เขาก็เอามามามาแม่มาจอด ครับ หม่องใดพอเบิ่งได้พออันนั้นได้ก็ซอยๆกันไปครับ เพราะว่าเพิ่นก็กันไว้ให้หมอลำซื่อ แต่ตอนนี้เนี่ยคนโอ้ย ผมท้ายตอนผมส่งงานบ่น้อยคลิปนั้นยังอัพบ่ลงเลย น่าจะได้ส่งมื้อเช้าไปแล้วครับ เฉพาะคลิปนั้นตอนนั้นมันก็ทุ่มน้อยๆน้อยๆนึง คนบักหลายแล้ว โอ้ยตอนนี้ตีสามทุ่มแล้วพี่น้อง เต็มเบิดแล้วครับ เต็มเบิดแล้วจากเพิ่นนี่ย่างขึ้นไปกันจั่งใด ก็สิอยู่เลาะ ร้านคงร้านค้าไปนั่นนะครับ เลาะภูไปละ หม้องให้เบิ่งหมอลำนั้นเต็มเบิดแล้วเดะเฮ็ดจั่งใดแล้ว ครับ ถ้าแนะนำได้ก็บอกอันหม้องเก้าอี้เก้าเอื้อน่ะพี่น้องบ่ต้องเอาไปแล้วเด้อครับสาดนั่น ใส่เอาถือแต่เสื้อกันหนาวไปก็พอแล้วครับ เพราะว่ามันบ่มีหม้องเบิ่งแล้วบ่มีหม้องอยู่แล้ว คลิปนั้นกับคลิปนี้ห่างกันเกือบ เกือบสองชั่วโมงอะ ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าอันนั้นทุ่มน้อยๆครับก็ยังอัพบ่ลงอันนี้สองทุ่มกำลังจีแสดงแล้วครับ เกือบสามทุ่มแล้วเนี่ย ครับ มันเต็มแล้วบ่มีหม้องจอดบ่มีหม้องอยู่แล้ว ครับพู้นหม้องเราเล่นอยู่เทิงบ่เฮ้ยน่าเสียดายย่างไปทางใดแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ยมีคลื่นอยู่ครับ แต่โหลดหยังลงบ่ได้เลยคลื่นเต็มเปี้ยผมย่างไปเกือบโลแล้วข้างในน่ะเต็มมากอัปลงบ่ได้คือเก่าหน้าที่ได้อัปลงมื้ออื่นเช้าพู้นละมั้งครับครัวคุณโจ้กับส่งงานบ่น้อย แล้วก็จิได้ไปหาหม้องอาบน้ำนอนแล้วบัดเนี่ยเอ้ยอุตส่าห์ได้หม้องดีๆ สถานที่ดีๆ แต่ก็คลื่นก็บ่ดี เพราะว่า ครับ อืม
อ่ากำลังแฮมกำลังแฮม
ครับ โอ้โฮ อืม อืม อืมครับหม้องอยู่เราอ่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ